อ่า ฮัลโหล โอเค อ่ะ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับ minecarft นะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ โอเค กับการโปรโมทเซิร์ฟ ทุกเซิร์ฟนะครับที่ผมเข้ามาเล่น โอเค เซิร์ฟไหนก็ที่ผมโปรโมทก็นะฮะ ลิงก์ก็ของเซิร์ฟนี้ก็อยู่ด้านล่างนะครับ โอเค อันนี้เป็นเซิร์ฟที่เพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นเซิร์ฟ ชื่อเซิร์ฟว่าเซิร์ฟรีเจนนะครับ โอเค อันนี้ก็คือ spawn ของเขานะ อ่า นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นพวก เอ่อ เอ็น พี ซี เริ่มต้น อันนี้เป็นดาวตกนะครับ อ่า เข้ามาตอนแรกก็คือเราต้องรับ quest ก่อนนะครับ มาตอนแรกเลย เล่นเริ่มตอนแรกเราต้องรับ quest quest ก็คือนี่ครับ เรา อ่า โอเค quest อยู่ไหน เอ้ quest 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 อ่า เดี๋ยวนึงครับ quest อ่า quest หาย quest อ๋อ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ quest สองตัวนี้นะครับ ถ้าเรารับ quest เริ่มต้นก่อนก็คือ ฆ่าซอมบี้ห้าตัว เพิ่งผมรับไปแล้ว ฆ่าซอมบี้ห้าตัวถามว่าได้อะไรบ้าง เอ่อ หนึ่ง มันจะได้ดาบเล็กนะครับ มีดเล็กคล้ายๆอย่างนี้ แต่จะเป็น iron นะครับ ถือข้างหลัง แล้วก็ชุดเกราะทองทั้งชุดนะครับ แต่ไม่ใช่ชุดเกราะทองธรรมดา เป็นชุดเกราะทองแบบยังไงอะ อธิบายไม่ถูกนะครับ โอเค อ่า นี่ก็คือเซิร์ฟนะครับ ของเขาก็มี เออ อย่างเงี้ยเงี้ยเงี้ยนักดาบเด็กมือใหม่ฝึกหัด เขาก็ยังทำไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ อ่า เพิ่งเปิดด้วย ยังทำไม่ค่อยสมบูรณ์มากนัก อาจจะมีบั๊กอะไรนิดหน่อย อ่า ส่วนในนี่ของเขาก็สวยดีนะครับ นะครับ ปึ๊บ มีท่าวิ่ง อ่า ดับให้หลังได้ อืม โอเค นี่ เซิร์ฟเขาก็สวยมาก แล้วก็ผม lag หน่อย เพราะตอนอัดผมจะ lag เล่นไม่ค่อย lag แล้วครับ ตอนอัดจะ lag เป็นพิเศษอยู่ โอเค เราไปดูต่าง ไปดูอย่างอื่นกันบ้างนะครับ แอดมินนี้จะเข้ากันบ่อยนะครับ แอดมินจะอยู่บ่อย น่าอยู่ อยู่นานนะครับ ก็คือเขา เขาจะเข้ามาดูเซิร์ฟเรื่อยๆ โอเค เราไปดูวาร์ปของเขาบ้างดีกว่า โอ้ยติด วาร์ป วาร์ป อ่า เขาจะทำวาร์ปนะครับ จะมี dungeon dungeon ก็คือฆ่าซอมบี้ห้าตัวก็คือเราจะสำเร็จภารกิจได้ วาร์ป นี่นะครับนะ ทางไปลงดันก็คือเราไปลงดัน dungeon อ่า dungeon แบบไหนก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตี monster อย่างนี้ อันนี้ก็ พี วี พี อันนี้ก็ เอ่อ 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 ผมจำไม่ค่อยได้ละ โอเค ผจญภัยสร้างบ้านหนึ่งก็จะมี quest ให้เรารับอยู่นะครับ อันนี้ก็คือดัชนีดาวตก ก็คือเอาของดาวตกเนี่ย ที่เราเก็บได้เนี่ยมาแลก อ่า ถามว่าดาว ดาวตก <laughs> ดาวตกได้มาจากไหน อ่า หนึ่งก็คือเราจะหา ก็คือเดินไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็ตกลงใส่หัวเราเองนะ ถ้าโชคดีมันก็จะตกไกลๆหน่อย ไม่ได้ตกใส่หัว ตกใส่หัวนี่คือเกือบตายเหมือนกันนะครับ แรงระเบิดเยอะมาก ตอนนี้คนก็เริ่มเยอะละ อ่า ผมก็เริ่มแหลกละ โอเค แล้วก็มอน monster ต่างๆจะมีเป็นบอสนะครับ บอสจะแยะมากมาย โอเค แล้วเราก็มาไปดูวาร์ปกันก่อนเลยอ่ะ ไปแต่ละวาร์ปของเขาเลย โอเค วาร์ปแรก เริ่มแหลกแล้ว อ้าว แอด อ่ะ เห็นไหมครับ โอ้ย โอ้ยแหลกแหลกแหลกอันนี้ก็คือคล้ายๆเป็นหมู่บ้านของเขานะ โอเค อ่านะเขาทำสวยมากเลย อือฮึอือฮึสวยมาก ไปเดี๋ยวถ้าใครอยากมาดูก็เข้ามาเล่นได้เลยนะครับ จะได้เห็นข้างในสวยมาก นะอดใจรอ โอเคแล้วก็ spawn ไปแล้ว สร้างบ้านลงดันมาเราไปสร้างบ้าน ดูพื้นที่สร้างบ้านของเขา บางทีอาจจะหลุดนะครับ ถ้าใครเข้าแล้วหลุด นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมตัดไปเลยแล้วกันเผื่อมันหลุด โอเค กลับมาอีกครั้งนะครับ เนื่องจากการวาร์ปของเขาก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์แบบนะครับ ก็เขาก็บอกไว้แล้วนะครับว่าวาร์ปแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะหลุดได้ อืม ถ้าหลุดแล้วให้เราเข้าออกใหม่นะครับ โอเคนี่ครับ นี่ก็คือ คือเขตสร้างบ้านหนึ่งนะครับ อ่า เราเดินมาเรื่อยๆปึ๊บ แล้วก็ไปเลย ไปหาพื้นที่สร้างบ้านอะไรของเราไปเลยนะครับ แล้วแต่ท่านนะครับว่าจะวิ่งไปไหน จะไปสร้างบ้านตรงไหนกันนะ โอเค นี่ก็คือ คือ คืออะไรไม่รู้นะครับ อันนี้ก็คือ quest นะครับ ซึ่งเราน่าจะรับได้ทีละ quest มั้งครับ ช่วยข้าไหมก่อน อ่า วันนี้ผมรับ quest ไปอยู่แล้วนะ quest ไอ้ quest Ender มันเป็น quest สำหรับอะไรก็ไม่รู้ แต่ค่า quest แต่ถ้า quest ทำสำเร็จจะได้ของต่างๆนะครับ ที่ enchant ทำให้แล้วนะครับ อ๋อ โอเค เห็นไหมครับ แอดมินเขาจะอยู่ได้เรื่อยๆครับ โอเค แล้วก็ไป spawn หรือเปล่า ลงดัน ลงดันนี้ให้ ให้ไปไอ้นี่เอาเองนะครับ ไอ้ ไอ้นี่เลยดีกว่า เอาไป ไป ไปลงดันกันเลยไป นี่นะครับ ปึ๊ด ลงดันเราจะเห็น นี่ ครับ ให้เราคลิกขวาที่มันนะครับ มีรีทุกๆหนึ่งชั่วโมง dungeon ห้าสิบชั้น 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 มีหนึ่งกับสอง โอ้ย เออ เข้ามาอาจจะแหลกก่อน แมป เปิดกล่อง เปิดกล่องได้นะครับ ก็คือของมันจะ drop ทุกๆหนึ่งชั่วโมง คนก็จะเยอะ ซอมบี้ก็จะโหด นะ ไม่ ไม่ผมลงไม่ได้นะ แหลกแหลกแหลกนะเดี๋ยว อ่ะ โอเค อือฮึ เปิดกล่อง แชป ไม่เอา เออ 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 ใครมันตีซอมบี้อยู่ อืม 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 ฮึ นี่ spawn skeleton เปิดกล่อง ไม่มีอะไร อือฮึ อือฮึ เปิดกล่อง ไม่มีอะไร เพราะโดนโดไปแล้วนะครับ อ้า ซอมบี้ อ้า อ้า โอเค ไปเถอะ โอ้ย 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 skeleton เขาโหดมากครับ โอ้ย อ่ะ มรกต โอเค เศษเสี้ยวมรกตนะฮะ ป้าย แล้วก็ไปดูที่ spawn กันเลย คราวนี้เราครบทั้งหมดแล้วครับ หมด warp ครบหมดแล้ว แล้วก็ไปดูที่ spawn S P A W N อ้าว อ๋อ เราต้องออกจากนี่ก่อนครับ ทางเข้าดัน โอเค แล้วเราก็ spawn โอเค อ่า อาจจะได้ยินเสียงรบกวนนะก็โทษทีนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวน อันนี้ก็น่าจะเป็น เอ่อ แอดมั้งฮะ มั้งนะ โอเค ไหนเอ่ย ที่ตี เนี่ยเห็นไหมได้ยินเสียงไหมครับ ปี้ มันคือเสียงดาวตกนะฮะ อือหือ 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 ผมจะ enchant เลยเนี่ย รอเวลสามสิบดีกว่า เฮ้ยๆนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ปี๊ด มันคือเสียงดาวตกนะครับ โทษทีนะครับ เสียงฟ้าผ่า เสียงฟ้าผ่าในเกมนะฮะ นี่ครับ ปึ๊บ โอเค แล้วก็อยู่นี่ แบะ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  อาจจะมีดาวตกไป เดี๋ยวผมไปสอนวิธีหาดาวตกเลยดีกว่า ก่อนอื่นกลับบ้านผม นะ โอเค นี่ก็บ้านแสนสุขของผมนะ เฮ้อโย่ นี่คือหุ่นไล่ หุ่น เอ่อ ทดสอบนะครับ ทดสอบมีด ทดสอบอาวุธของผมนั่นแหละ ปิ๊บปิ๊บ อ่า นะฮะ อาวุธของเขาเจ๋งมากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสอนวิธีเดินหา ก็คือ ดาวตกเนี่ย มันจะเกิดทุกๆ เอ่อ ไม่ได้ทุกๆที่ มันหล่นทุกๆที่แหละครับ แต่แล้วแต่ว่ามันจะตกที่ไหน แต่ผมชอบให้มัน แต่ผมชอบก็คือที่เน้นเนี่ย ก็คือ มันจะตกตอนกลางคืน ที่ผมรู้นะ น่าจะใช่นะ มันตกทั้งเช้าทั้งกลางคืนแหละครับ แต่ผมชอบหาตอนกลางคืน เพราะมันจะเห็นได้ชัดกว่า ตอนเช้ามันจะแสบตา เวลามันตกมา นี่คือว่าถ้าเราเจอดาวตกเนี่ย ให้เราถอยห่างออกจากมันก่อน เพราะมันจะตกแล้ว คล้ายๆ ที เอ็น ที ครับ ตกมาตุ้ม แต่ไม่เป็นรูนะฮะ อืม เสียงโทรศัพท์ เออ โอเค ดาวตกนี่ก็จะสุ่ม สุ่ม สุ่ม สุ่มหายากมาก ยากพอสมควรนะครับ โอเค ปันดำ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  ไม่เจออะ หายาก หายากนะฮะ หายากอยู่ ถามว่าดาวตกเอาไปแลกอะไร อ๋อเนี่ยครับ ได้ยินเสียงไหมครับ อยู่ไหน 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 นั่นไง เห็นไหมครับ เห็นไหม ผมเจอมันแล้ว แล้วก็เก็บ ครับ โอ้ เห็นไหมครับ เราจะได้อันนี้มา แหม ผึ้งแถวบ้านผมมัน ผมชอบดีมัน drop บ่อย โอเค แค่นี้เราก็ได้ ดาวตกกันแล้ว แล้วก็ไปแลกโกนะครับ ถามว่าโกเอาไปแลกอะไรได้ อ่ะ ไปดูที่ spawn กันเลย หนึ่ง โก ปึ๊บ นี่ดาวตกอ่ะนี่ครับเอาไปแลกโกได้สามอันนี่ผมเก็บดาวตกมาได้อื้อเลย อ่าเสียงเพลงผมขอปรับก่อน ครับ โอเคงั้น spawn ก็ lag หน่อย อืมอืมอืมเนี่ยนะครับเห็นไหมครับผู้หญิงคนนี้นะผู้ชายรู้สึกว่าเขาก็ยังไม่เขาจะยังไม่ทำนะครับ นี่ผู้หญิงคนนี้ นี่นะครับเอาทองมาแลกนี่ไข่ไข่วัวไข่เห็ดอะไรเงี้ย นี่ที่ผมจะแลกผมอยากได้อันนี้มากเลย นะโอเค แค่ที่นี้เราก็รู้แล้วนะครับตัวอย่างต้นๆของการของเซิร์ฟนี้นะครับ ก็บอกไปแล้วใช่ไหมครับว่าเข้ามาตอนแรกก็คือเราต้องไปรับ quest ก่อน quest เริ่มต้นนะ สำหรับการโปรโมทเซิร์ฟครั้งนี้ก็ขอจบเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับว่าผมจะโปรโมทเซิร์ฟไหนอีก